เคยนะครับกับเมลสกาดประกายแสง NuTTy นะฮะเราอยู่ไอดีผมเองนะครับจากที่เมื่อเช้าสุ่มตัวละครไปอือหือสุ่มตัวละครไม่ค่อยเกลือหรอกครับแต่ว่าแต่ว่าโอ้ตอนนี้พี่บัตรไลฟ์แล้วนะแต่ว่าโอ้โหสุ่มแพ็คตั๋วอัญเชิญนี่เกลือเหลือเกินครับอ่ะตรงนี้ฮะได้เมลสกาดมาแล้วครับถ้าใครอยากดูความเกลือสุดๆก็ไปดูย้อนหลังเอานะครับ สุ่มไปร้องไห้ไปนะครับผมอ่ะวันนี้เดี๋ยวมาปั้นเมลสกาดนะครับซึ่งเอาเมลสกาดเข้าทีมก็จะไปแทนกับเกโรเกโรเลยครับเกโรเกโรซึ่งแบบมันตก meta แล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราปั้นให้ดูนะครับซึ่งผมเตรียมของไว้แล้วซึ่งจะเอาของเกโรรีทั้งหมดเลยแล้วดูเพชรนั่นสิฮะเพชรมี สองหมื่น จากที่ไม่เคยมีเพชรมาก่อนนะครับนั่นแหละครับ อ่ะผมเตรียมของไว้ให้มันแล้วนะครับจากเมลสกาดล่างหนึ่งนะครับนี่แหละฮะแล้วโบนัส เอช พี มาตึงๆตรงนี้ฮะแล้วก็ตรงนี้เป็นอะไรผลต้านทานขึ้นมาแล้วมี เอช พี นะครับผมแล้วก็ตรงนี้อัตรา damage และ เอช พี สามแถวนะครับโอเคแล้วก็มาใส่เมลสกาดให้เมลสกาด SSR บวกตรงนี้ครับอ่า เพิ่ม เอช พี นะตรงนี้แล้วก็ไล่หาเอา ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะฮะในการ ปั้นนะครับผมแล้วเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งจะเป็นคลิปรีวิวนะครับอ่าอยู่นี่ปึ๊บปาเสร็จ ปึ๊บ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 อ้าว ไปไหนวะ อย่าบอกนะอันนั้นเป็นการ์ด เอช พี เฮ้ยอันนั้นเป็นการโจมตีเหรอ อ้าวไปไหนวะ ไม่มีว่ะ อันนั้นการ์ดโจมตีแน่เลย เดี๋ยวค่อยใส่แล้วกันโอเคต่อไปการ์ดมังกร อันนี้นะโอเคโอ้โหนี้สวยสวยจัดเลย สวยจัดเลยเพิ่มอัตรา damage ด้วยนะโอเคเดี๋ยวค่อยไปคลิปรีวิวอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับต่อไปของที่สวมใส่อันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวทำอุปกรณ์แดง ผ่านอันนี้ด้วยนะครับผม อันนี้รู้สึกจะเป็นนักบวชนะครับ มา ตรงนี้แล้วก็ไม่แล้วแล้วเดี๋ยวไปรีของ นี่ฮะ โหต้องรีของอันนี้ก่อนนะฮะ รีของเกโลครับเพราะว่าเกโลไม่ได้ใช้แล้วครับเดี๋ยวเมลสกาดมาใช้แทนนะครับปลดครับปลดก่อนครับจังหวะนี้โอ้โหเซเซ่บอกอันนี้ต้องต้องลาจากก่อนก่อนฮะโอ้โห นี่ฮะตึงๆเลยฮะไปให้หมดฮะตรงนี้ เมลสกาดถึงจะเป็นตัว sup ก็จริงแต่ว่าเราก็เน้นให้มันได้นะครับผม เอ่อการนั้นเป็นการโจมตีครับขอบคุณมากครับสำหรับช่องแชทนี่ฮะทำคลิปผ่านผ่านไลฟ์ก็จะดีอย่างนี้แหละฮะ เป็นโจมตีใช่ไหมโจมตีงั้นเอาอันนี้ดีกว่าโจมตีงั้นเอาอันนี้ก่อนดีกว่า นะครับเฮ้ยหรือว่าเราสุ่มดี สุ่มใหม่เลยดีกว่า เออสุ่มใหม่เลยดีกว่าสุ่มผ่านคลิปเลยครับผมเออมาดัดแปลงเลยเออเผื่อได้ เอช พี ผลแม่นยำหนึ่งพลังโจมตีหนึ่งเฮ้ยการเราเยอะอยู่การเราเยอะอยู่อย่าสุ่มเลยอย่าสุ่มเลย เออ มาตรงนี้ โปกมา ต่อ เอช พี หน่อยอืมลดป้องกัน การ์ดนี้เรามีเยอะอยู่แล้วเรามีดองไว้ลดป้องกันอีกแล้วน่าจะต้องเปลี่ยนน่าจะต้องเปลี่ยน น่าจะต้องเปลี่ยน โป้มาตรงนี้พลังโจมตีเปลี่ยนเลยครับ <laughs> เปลี่ยนเลยครับ เอช พี ต่อครับ โป้มาตรงนี้อ่าแล้วตีบวกต่อเป็นไงเออนี่ เอช พี มันต้องงี้ไป เอช พี ต่อโอ้โหมันต้องงี้ดิครับ เอช พี ต่อไหมลดป้องกันได้อยู่ลดป้องกันได้อยู่ขอ เอช พี อีกแถวหนึ่งนี่จบเจ้าไม่เล้าหรือนะครับผม จบเจ้าไม่เล้าหรือเลยครับแล้วที่เห็นผมเพชรเยอะขนาดนั้นต้องต้องไปดูแล้วฮะต้องไปดูตอนที่ผมสุ่มตัวละครแล้ว <laughs> ฉากไม่มีเพชรเลยเพชรเพชรมีสองหมื่นเฉย พลังป้องกันว่ะ เอช พี ขออีกแถวหนึ่งจบเลยนะ เอช พี ขออีกแถวหนึ่งไม่ก็อย่าใช้นี้ไปก่อนนะครับผม เอช พี ไหมโอ้พลังป้องกันไม่เป็นไร เอานี้ไปก่อนเอา เอช พี ให้เต็มก่อนเดี๋ยวค่อยไปรีเดี๋ยวค่อยไปรีเพิ่ม โอเคขอบคุณนะครับที่บอกว่าการนั้นเป็นการโจมตีนะครับไปครับ นี่ครับปึ๊บไป โอเคปึ๊บไปอีกขอ เอช พี เต็มเต็มๆไม่มาไม่มาขอ เอช พี เต็มเต็มก่อนได้ไหม ได้หรือไม่เออ เอช พี เต็มแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปย่อยกัน ย่อยย่อยการ์ด buff นะครับผมคืนค่าโปกมันติ๊กได้ทีละอันใช่ไหม การ์ดอัพดาวเท่านั้นครับเราจะเก็บ option ไว้นะครับ โปกไปตรงนี้ เดี๋ยวปั้นแบบจัดหนักจัดเต็มให้เลยนะครับผม ปึ๊บไปโอเคการ์ดอัพดาวเท่านั้นโอเค แล้วเราก็อัพดาวครับ โอ้ อัพดาวก็จะได้อัพเต็มเต็มด้วยนะครับผม เต็มเต็มไปเลย โอ้โหเพิ่มมารัวๆเพิ่มมารัวๆ เอช พี ต้องเยอะ เอช พี ต้องเยอะครับเดี๋ยวมันจะเป็นตัว damage หลักแทนเกโลเกโลเพราะฉะนั้น มันจะต่อหลังไอ้ยมันจะมันจะอยู่หน้าเมลอยู่หน้านี้เลยนะเมลสกาดเนี่ยจะอยู่หน้าราชาทะเลลึกเลยนะครับเพราะมันต้องใช้แชร์ ulti ก่อนนะครับแล้วอย่าไปรีวิวให้รับชมกันนะครับผมเลยต้องปั้นสุดไว้ก่อนนะครับผม กิจกรรมใหม่ไม่โหดมากโอเคครับ ขอบคุณสำหรับข่าวสารนะไปตรงนี้ครับน้องภูวดลนะฮะน้องภูวดลก็แจกสมาชิกมาแล้วสองสมาชิกนะครับสำหรับไลฟ์นี้นะครับก็ถ้าใคร อยากจะได้สมาชิกก็มาทันให้ทันไลฟ์ครับน้องภูวดลเขาแจกแจกทุกครั้งเลยนะเออ น้องภูวดลเขาใจดีจริงๆนะฮะ เอาละครับแยกต่อครับ reset การ์ดตรงนี้เรา reset ของแดงที่เราทำให้เกโลไปแล้วก็ คืนค่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมไม่ต้องเอ้ยหรือเอาดี คืนค่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับจะได้ไม่เปลืองอันนี้ อันนี้ใช้เยอะ นะครับผมคืนค่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลย ดูการ์ดอัพดาวสามร้อยสี่สิบใบตึงๆ แล้วเราก็ตีบวกตรงนี้ไป โปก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 เอาให้เต็ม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 ตรงนี้ ไปครับ นี่ฮะอัพ อัพได้ครับ อัพของแดงได้ด้วยครับ มาอัพดาวกันให้เต็มเต็มไปเลย มือต้องไวครับมือต้องไวครับตรงนี้เออ <laughs> น้องแก๊ปก็ได้ผ่านไลฟ์ไปนะครับน้องภูวดลเขาแจกสมาชิกแล้วน้องแก๊ปได้ไปนะครับอ่า อยากได้จุงอยากได้ต้องรอแล้วครับผม มาตรงนี้โป๊กมาตรงนี้ โป๊กมาอีกทีนึงเออโอเค โป๊กไป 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 โป๊กไปอีกที โป๊กไป โอ้โหมันมันจริงๆอ่ะมันมือมันมือมากๆอ่ะตอนที่ได้อัพอะไรแบบเนี้ยอือมาเลยครับโอ้แต่พลังหายไปสิบล้านนะฮะเอาเกโรเกโรออกพลังหายไปสิบล้านนะครับผม ปึ๊บปะโอ้โหตรงนี้ตึงๆมาเดี๋ยวเราไปทำของแดงด้วยครับทำไมอันนี้มันแค่รู้ว่า เออต้องร้อยยี่สิบหน่อยโอเค ไปครับ ทำตีบวกของแดงครับมีเซ็กไซบอกสามสามอันนะครับไปครับตรงนี้ ปึ๊บ ไม่มีคุณสมบัติเสริมแหมเสียดายจริงๆฮะ มาต่อครับ ตีบวกโป๊กไปอุ้ยอันนี้มัน อันนี้มันนินจานี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนินจาก็โอ้โห อดไปละ ไปละหนึ่งมาตีบวกต่อ เอาตรงนี้ปึ๊บไป เฮ้ยโอ้โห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 อะไรกันครับเนี่ย โจมตี damage เพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์ โจมตีโจมตีเดี่ยวนะแล้วก็คัดลอกเอฟเฟกต์คืออะไรอ่ะ เมื่อโจมตีเป้าหมายหลักติดเอฟเฟกต์มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คัดลอกไปกับศัตรูในแถวเดียวกันเฮ้ย เฮ้ย นี่มันเซตเดท กับโจมตี สามเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ไม่เกลือเลยฮะ อู้นี่ใช้ได้เลยฮะ อู้นี่โหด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 จริงๆมาเราอัพไปขนาดนี้ เอช พี แล้วหก เอช พี หกล้านหก ใช่ปะ หกล้านหกแล้วนะเออมาเอาวันนี้ต่อครับ ไปครับยาวๆยาวๆ โป๊กไปตรงนี้ สวยครับ อ่าแล้วก็อัพ อืมโอ้โหอันนี้ต้องไปอัพ เอช พี หรือเปล่า การอัพดาวไม่เหลือแล้ว <laughs> การอัพดาวไม่เหลือไม่เหลือสำหรับอัพ เอช พี แล้ว โอ้ไม่น่าเชื่อจริงๆว่าเราจะมาถึงจุดนี้จุดที่ไม่มีการอัพดาวไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวไปรีของเกโลเพิ่ม เดี๋ยวไปรีของเกโลอีก เป้าไปเออเดี๋ยวทำคลิปลาก่อนเกโลเกโลอยู่นี่ใช่ไหมเอาออกก่อนเออเราต้องปั้นให้สุดเราต้องเอาเอาเอาออกเอาออกจากศูนย์ฝึกก่อน โทษนะออกแป๊บหนึ่ง เกโลหมดหมดหมดอนาคตแล้วครับเกโลครับ โทษทีนะ คืนค่าแป๊บหนึ่งนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม ไม่ต้องหรอกเยอะ ตรงนี้ด้วยแล้วก็นี่ด้วย อีนี่ด้วย คืนร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมไม่ต้องตังเราเยอะตังเราเยอะ ไปครับตรงนี้เปิบไป เมลต้องเล่นสายเลือดเหรอครับใช่แล้วครับ เมลต้องเล่นสายเลือดครับอันนี้เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคไปปั้นเมลต่อ เพิ่มไป อันนี้อัพอัพเท่าที่อัพได้นะอัพเท่าที่เราอัพได้โปกไปตรงนี้ โปกไปอีกโอ้โหอัพได้เยอะจัดๆจริงๆตรงนี้ โอ้โหอัพได้หมดเลยว่ะตันว่ะเอาว่าเอาว่าเอาว่าเรื่องเท่าไหร่ละ แปดล้านแปดล้านจะสิบล้านแล้ว โอเคอันนี้ยังไม่ต้องอัพ อันนี้ทุกคนครับอย่าลืมกดเข้ามากดรับด้วยนะไหนๆก็คลิปปั้นแล้วบอกต่อกันด้วยโอเคไปอัพตรงนี้ต่อ สามดาวครับผม โงกไป โอเคอัพได้แค่สามดาวแล้วปล่อยปลุกตื่นมาตรงนี้ กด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  โอเคอันนี้ยังไม่ได้นะต้องไปฟาร์มก่อน นะครับผมอ่ะเปิด อ่ะเปิดเปิดเปิดให้รัวๆอันอัพต่อได้ไหมไม่ได้แล้วแล้วก็เปิดทักษะครับแล้วก็เดี๋ยวไปฟาร์มกันอีกนิดนึงนะครับผม อ่ะเปิดตรงนี้โอเคได้อีกมาอีกห้าเศษได้อีกหนึ่งอันตรงนี้ โอเค ตอนนี้ก็คือ เลือดอยู่ที่แปดล้านเจ็ด แปดล้านเจ็ดแสนนะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมไปปั้นต่ออีกนิดนึงเดี๋ยวไปฟาร์มทักษะด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวมารีวิว ให้รับชมนะครับผมวันนี้แหละวันนี้แหละได้ดูคลิปกันวันนี้สามคลิปเลยนะครับผมคลิปสุ่มคลิปปั้นแล้วก็คลิปรีวิวนะครับผมถ้าชอบยังไงกดไลค์นะกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ